เราจะมาทำ challenge ในการดื่มน้ำนะคะ 7 วัน ว่ามันจะฝังอยู่ลึกมากทุกคนที่รูขุมขนกว้างมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาดื่มน้ำนะคะ 2.5 ลิตรภายใน 7 วันนะคะ แล้วมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะคะ ว่าผิวเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ น้ำ 2.5 ลิตรนะคะ ก็จะเป็นน้ำขวดใหญ่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ 1.5 ลิตรนะคะ แล้วก็เป็นน้ำขวดเล็กแบบนี้ 1 ขวด อันนี้ก็กินไปหมดแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่ก้อยเริ่มดื่มน้ำ 2.5 ลิตรนะคะ เดี๋ยวไว้ครบ 7 วันเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลกันนะคะว่ามันทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้นไหมนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการดื่มน้ำวันที่ 2 ของก้อย ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าน้ำ 2.5 ลิตรนี่มันประมาณเท่าไหนนะคะ อย่างที่ก้อยบอกไปตอนต้นคลิปนะคะ ตอนนั้นอยู่ที่ทำงานนะคะ ก็เลยบอกไม่ครบนะคะ ทุกคน น้ำ 2.5 ลิตรนะคะ ก็จะเป็นน้ำขวดใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ขวดเล็กขวดหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกอีกแก้วหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณ 2.5 ลิตรนะคะ เราจะมาทำ challenge ในการดื่มน้ำนะคะ 7 วัน แล้วก็จะถ่ายการเปลี่ยนแปลงให้ดูด้วยนะคะว่าหลังจากที่แบบเราดื่มน้ำไป 7 วันแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ด้านล่างนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะว่าน้ำหนักตัวเรานะคะ ควรดื่มน้ำวันละกี่ลิตรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างน้ำหนักก้อยก็หนัก 52 ใช่ไหมแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะคะ เขาบอกว่าให้ดื่ม 1.7 ลิตรนะคะ แต่ตอนนี้ก้อยมาทำ challenge การดื่มน้ำ 2.5 ลิตร ก็คือก้อยทำงานที่มีลักษณะการเดินแล้วก็การออกกำลังกายอยู่พอสมควรนะคะ ก็เลยสามารถดื่มน้ำเพิ่มขึ้นมาจาก ที่เขากำหนดไว้ให้ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถดื่มมากกว่า 2.5 ลิตรก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นน้ำที่สะอาดนะคะ แล้วก็ เป็นน้ำที่มาจากที่ที่ปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นตอนเย็นของวันที่ 2 นะคะ ของการดื่มน้ำของก้อยนะคะ น้ำก็เหลือแค่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดื่มน้ำให้หมดกันในตอนเย็น ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ ประมาณ 4 ทุ่มเนาะ กินน้ำรอบสุดท้ายนะคะ ของวันที่ 2 แล้วก็ มาเริ่ม ใหม่พรุ่งนี้กัน จริงๆก่อนนอนก็น่าจะดื่มอีกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าพอตื่นขึ้นมาเราจะได้คอไม่แห้งนะคะทุกคน กินเยอะ มาก ไปนอนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่3นะคะของการดื่มน้ำของก้อยนะคะ ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ก้อยดื่มน้ำไปแล้ว1แก้วแล้วก็1ขวดเล็ก ขวดใหญ่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแค่นี้ ก้อยก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่าวันนี้ดื่มไปทั้งหมดแล้ว เกือบหมดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้เอง เอาไว้จิบตอนก่อนนอนนะคะ ทุกคน เนื่องจากก้อยไปทำงานเนาะ ก็เลยไม่ได้แบบตั้งกล้องถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าก้อยดื่มน้ำไปเวลาไหนบ้างนะคะ จริงๆเราค่อยๆดื่มค่อยๆจิบไปตลอดเวลาก็ได้นะคะ ไม่ต้องฟิกก็ได้ว่าแบบเราจะดื่มกี่โมงกี่โมง เราค่อยๆจิบไปเพื่อทำให้ร่างกายเราแบบปรับสมดุลนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันที่4นะคะ บ๊ายบายค่ะ ดื่มน้ำกันค่ะวันที่4นะคะ มาเจอกันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ตอนเย็นของวันที่4แล้วนะคะ ก็น้ำเหลือแค่นี้
คือก็เหนื่อยมากเพราะว่าแบบยืนแบบเหนื่อย แต่อยากมาถ่ายคลิปกินน้ำให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยวมากินน้ำกันค่ะวันที่4นะ ที่เหนื่อยใช่ไหมทุกคนเพราะว่าแบบเหมือนเราทำงานแบบต่อๆกันนะคะแล้วได้หยุดแค่วันเดียวมันก็ทำให้ร่างกายเราเหนื่อยนะคะทุกคนแล้วแบบสุขภาพก็ค่อนข้างจะแย่เพราะว่าเราก็แบบยืนนะคะ ก็มีได้นั่งบ้างแต่ว่ามันเป็นงานที่ต้องยืนเนาะแล้วก็จะเหนื่อยเป็นปกตินะคะตาก็คือแบบไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะเจอกันใหม่วันที่5ก็คือพรุ่งนี้นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ วันนี้เป็นวันที่6นะคะในการดื่มน้ำของก้อยเดี๋ยวมาดื่มน้ำกันนะคะทุกคน อันนี้ขวดใหญ่
ตอนนี้ก็คือตอนเช้านะคะ ผ่านวันสุดท้ายมา 2 วันแล้วนะคะ ก็จะมาสรุปผลกันว่าการดื่มน้ำนั้นดียังไงนะคะ ก็มีถ่ายเปรียบเทียบนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มกินนะคะ แล้วก็วันสุดท้ายนะคะที่กินน้ำก็จะถ่ายเปรียบเทียบให้ดูว่าก่อนกินนะคะ ก็จะชอบเป็นสิวนะคะ เป็นสิวอุดตันเนาะ แล้วมันก็จะอุดตันบนหน้าของเรานะคะ มันจะอุดตันชนิดที่แบบว่ามันจะฝังอยู่ลึกมากทุกคนแล้ว เวลามีอะไรไปกระตุ้นมันหรือว่าเราแต่งหน้าหนาหน่อยหรือว่า รองพื้นมันไปอุดตันหน่อยนะคะ มันก็จะปะทุขึ้นมาเป็นสิวแบบใต้ผิวหนังอย่างนั้นนะคะ ก็เลยมีปัญหาเรื่องสิวแบบนี้มาตลอดเวลานะคะ แต่การดื่มน้ำก็ช่วยให้ก้อยแบบดีขึ้นนะ เพราะว่ามันช่วยทำให้ผิวหน้าแบบเรียบเนียนขึ้นนะคะ จริงๆก้อยเป็นคนที่รูขุมขนกว้างมากนะคะ ทุกคนแบบกว้างแบบมีขนหน้าอยู่ข้างในนะ การดื่มน้ำช่วยก้อยยังไง การดื่มน้ำก็แบบทำให้หน้าก้อยดีขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น แต่ ความที่เราเป็นคนที่แบบรูขุมขนกว้างมากใช่ไหม มันก็จะไม่ได้กระชับแบบเยอะขนาดนั้น ก็มีถ่ายเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะคะว่าก่อนกินกับหลังกินนะ แล้วก็เป็นถ่ายในแสงธรรมชาตินะคะ ก็มาสรุปผลกันจุดด่างดำก็รู้สึกว่ามันหายไปเยอะนะ มันจางมาก แล้วสิวตรงที่มันจะอักเสบขึ้นมา มันก็แบบชะลอการอักเสบไปก่อน เหมือนกับว่าช่วงเวลาที่เรากินน้ำมันช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเราใช่ไหม แล้วเราเป็นคนหน้ามันมากๆ การที่ไปเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเราใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้หน้าเราชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ผลิตน้ำมันขึ้นมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราไม่มัน แล้วก็ สิ่งอุดตันข้างในมันก็จะไม่ปะทุออกมาง่ายนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เข้ามาดูคลิปก้อยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ การดื่มน้ำให้มีประโยชน์จะต้องดื่มน้ำที่สะอาดนะคะ แล้วก็มาจากแหล่ง ที่ไว้ใจได้ปลอดภัยนะคะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก้อยลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ก็ลืมบอกไปนะคะทุกคนที่ก้อยเลือกดื่ม Nestle Pure Life นะคะ ไม่ใช่เหตุผลอะไร ก็คือเขามีบอกว่าสะสมลิตรตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปแอดไลน์ Nestle Pure Life นะคะ แล้วมันให้สะสมลิตรเนาะ ก็เลยกดเข้าไปสะสมลิตรไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็ได้แบบแลก Dairy Queen นะคะ 30 บาท ตอนนั้นได้จ่ายแค่ 5 บาทมั้งก็ได้กินไอติม Dairy Queen นะคะ ก็คือดีมากสำหรับน้องๆ หรือเพื่อนๆที่อยากกินไอติมเหมือนกันเนาะ ก็ไปซื้อ Nestle Pure Life มากินได้